สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อีสานบ้านสวนที่พามาเบิ่งความสามัคคีของ พี่น้องบ้านโนนยิงสันหมู่ 1ครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมาทำความสะอาดบ้านครับพี่น้องว่าจะเป็นหน้าโรงเรียนหรือว่าหน้าบ้านนะครับในตัวของตัดหญ้าครับตัดหญ้ากวาดหญ้าทำความสะอาดนะครับผม นี่ครับพี่น้องบ้านเฮาครับเป็นความสามัคคีครับผม ความร่วมมือร่วมใจกันครับผม เพื่อให้มันเป็นตะยูครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับ หญ้าก็หลายครับผม หญ้าไว้ครับวันนี้พี่น้องเขาก็ออกมาซอยกันทำความสะอาดครับ ว่าจะเป็นตัดหญ้ากวาดหญ้านะครับตัดกิ่งไม้นะครับข้าง ถนนข้างหนทางนะครับที่มัน สกปรกมวลสกปรกแล้วครับที่มันหญ้าออกมานะครับพี่น้อง เพื่อให้มัน เป็นตะเบิงครับเป็นตะเบิงเป็นตะยูกันครับพี่น้องครับ นี่ครับกำลังซอยกันครับพี่น้อง ตอนนี้ก็8 โมงกว่าครับพี่น้องเขากำลังสิหลั่งไหลออกมาครับเพราะว่าผู้ลงคนก็ติดภารกิจนะครับ ผู้ลงคนก็มาแต่เช้าครับผู้ลงคนก็ค่อยทยอยกันออกมาครับผม เอาออกก่อนเลยครับส่งมันหกเอาออกรถ เออ เอาไว้ต้นโมหกไหม เอามานี่นัดทั้งสองหมู่พร้อมกันเลยบ่
สองหมู่เจ้า เจ้า เอาก้อนนี้
นะครับพี่น้องตัวนี้เป็นครับผมนะบาทเท่าครับพอดีออกมากวนหมู่ครับตัวนี้เป็นของหมู่8ครับพี่น้อง ฝั่งของหมู่8ครับเป็นออกมาอยู่ครับแต่ว่ามันจะออกมาสวยในยังน้อยครับวันนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นกินเขาแล้วยังจะพากันออกมาครับพี่น้อง วันนี้เบิร์ดมือครับผม ทั้งสองหมู่เลยครับทั้งบ้านโน่นหญิงสันหมู่หนึ่งเข้าแล้วก็บ้าน โนนสมบูรณ์หมู่8ครับพี่น้อง ออกมาซอยกันทำความสะอาดครับผม นี่ นะครับยาม <laughs>
ทำความสะอาดต้านโควิด ต้านโรคโควิด
<laughs> ผมตอนนี้พี่น้องหมู่8เขาก็ออกมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับออกมาแล้วครับ เดี๋ยวออกมาหลายครับพี่น้องที่เป็นเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยครับหมู่8เขาก็ออกมาแล้วครับผม พี่น้องบ้านโนนสมบูรณ์นะครับหมู่8ครับออกมาซอยกันทำความสะอาดครับพี่น้อง
บ้านสวนแล้ว
เป็นความสามัคคีของหมู่บ้านครับผม ครับจันทั้งจิตอาสาเขานั่งครับผม
ก็ใช่ดอกเล็กมันก็ไปตัดก็แล้ว
เย่ อ้าวอันนี้นาบัสเอาขี่รถคุ้มงานแล้วครับนาบัสขี่รถคุ้มงานแล้ว โอ้ยโบโหเนาะ ว่าสิพากันมาตัดผมตัดแล้ววังสองมือหันหน้าบ้านผม <laughs> อันนี้เจ้าภาพเขาเจ้าภาพ
ครับ
หน้าบ้านเจ้าของครับพวกนี้
หน้าบ้านหน้าบ้าน
หน้าบ้านเจ้าของ
ร่วมด้วยช่วยกันครับ ไปนี่ค่ะ ที่เหลืองหันค่ะ ที่เหลือง ขอมาก่อนเขาเสีย คุณน่ะยิ้มใจแม่คุณน่ะ เปียอีสานบ้านสวนแม่คุณ
จะทำความสะอาด
สามัคคีคือพลังครับพี่น้อง แป๊บเดียวครับ อันนี้ก็จะแบ่งหน้าที่ครับพี่น้อง สำหรับผู้ชายก็จะเป็นใส่เครื่องตัดหญ้าครับ แต่ว่าส่วนผู้หญิงก็จะ กวาดครับพี่น้อง กวาดตอมไปครับ นี่คนคุมงานครับ คนคุมงานครับ น้าบาสครับ คุมงานตลอดเลยครับผม <laughs> ครับพี่น้อง สำหรับคลิปทำความสะอาดบ้านนะครับ บ้านโนนยิ่งสรรค์ หมู่ 1 นะครับ แล้วก็บ้านโนนสมบูรณ์ หมู่ 8 นะครับ พี่น้องก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องยูทูบอีสานบ้านสวน และครับเพจเฟซบุ๊กอีสานบ้านสวน เพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆ พี่น้องได้เบิ่ง เอาไว้พบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอพูดแล้วสวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำความสะอาดซอยเพิ่นกันครับพี่น้องครับ งูมันคือละเอียดดีแท้